สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับไต่แรงด้วยสกิลสกายเลอร์นั่นเองครับหรือว่า combo สกิลสกายเลอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูสกิลตัวละครที่เราเอาไปกันนะครับจะมีสกิลอะไรบ้างครับผมไปดูครับผมสกิลแรกนะครับที่ผมเอาไปนะครับก็คือของเจ้าตัววูบรานั่นเองนะครับเวลาที่เรามีผู้ชมนะครับหรือเราไปฆ่าคนแล้วเขาแบบเป็นผู้ชมเราอ่ะคือเราจะยิงหัวศัตรูแรงขึ้นนะครับผม 10 ถึง 30% และเวลาศัตรูยิงใส่เราอ่ะความเสียหายของศัตรูที่ยิงใส่เราบนหัว มันจะเบาลงด้วยนะครับประมาณ 10 ถึง 30% ก็ถือว่าเป็นสกิลที่ดีนะครับผมก็เอามาใส่ทุกตัวเลยตอนนี้คือแบบดีมากนะครับสกิลวูบล่านะครับสกิลต่อไปนะครับก็คือสกายเลอร์นั่นเองครับก็จะปล่อยแสงกระเสือออกไปนะครับระยะ100 เมตรนะครับทำลาย ice wall นะครับและเวลาเราตั้ง ice wall เนี่ยมันก็จะเพิ่มเลือดให้กับเราด้วยนะครับ ดีไหมสกิลต่อไปนะครับของเราคือฮายาโตะนั่นเองครับเมื่อพลังชีวิตเลือดลด 10%นะครับก็จะเพิ่มเจาะเกราะแรงขึ้น 7%นะครับยิ่งเลือดลดยิ่งเจาะเกราะแรงขึ้นนั่นเองครับสำหรับสกายเลอร์นะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับฮายาโตะนะครับสกิลต่อไปครับแม็กซิมจอนกินแหลกครับลดเวลาในการกินเห็ดและใช้ยา 25% ครับไม่ว่าจะไปอ่านวงหรืออัพเกราะก็ลดเหมือนกันนะครับผมคือข้อดีของแม็กซิมเนี่ยเวลาเราแบบเลือดลดนะครับแล้วเราแบบไปเจอซูเปอร์ยานะครับพันซูเปอร์ยาแป๊บเดียวนะครับเลือดเต็มนะครับผมเข้ามาสู้ใน fight ต่อได้ ส่วนไอเทมเสริมนะครับที่เอาไปครับอันแรกก็จะเป็นเจ้าตัวตาร่าสังหารนั่นเองนะครับเมื่อเราเปิดคิวแรกนะครับของที่ drop ออกจากศพนะครับก็จะมีแต่ของดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกราะ ice wall หรือว่าจะเป็นปืนดีๆนะครับประมาณนี้หรือว่าเกมไหนก็อาจจะเกลือได้นะครับผมอันต่อไปก็คือโดรนนั่นเองครับอันนี้ก็จะแบบแสดงตำแหน่งของศัตรูนะครับที่ลงใกล้ๆเรานะครับว่าเฮ้ยมีศัตรูลงใกล้เมืองเราหรือเปล่าเราควรจะแบบหลีกเลี่ยงไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับที่เราควรเอาไปครับก็คือนกฟีนิกซ์นั่นเองครับก็จะช่วยเราเนี่ยโดดไกลขึ้นนั่นเองนะครับร่อนตัวลงได้แบบว่าไกลขึ้นนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงนี่จำเป็นมากๆนะครับใครไม่เอาสัตว์เลี้ยงนกไปเนี่ยคือแบบผิดพลาดจริงๆครับทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับฝากกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมทุกคนเล่นเกมคนเดียวแล้วรู้สึกเหงาไหมครับวันนี้เนี่ยผมมีแอปมาแนะนำครับผมเป็นแอปที่แบบว่าหาเพื่อนเล่นเกมด้วยกันได้ก็คือแอป Gamingo นั่นเองนะครับผมพิมพ์ไปใน Play Store นะครับว่า Gamingo นะครับก็จะขึ้นครับแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวฟังก์ชันให้ดูนะครับฟังก์ชันแรกนะครับจับคู่แบบด่วนนะครับใช้เวลาแค่ 5 วินะครับก็หาเพื่อนเกมเมอร์คนอื่นได้แล้วนะครับเลือกโหมดจับคู่ไปถึงห้องเสียงสร้างและส่งการ์ดเกมนะครับ add เพื่อนในเกมและที่สำคัญนะครับสามารถแชทด้วยเสียงผ่าน Gamingo ระหว่างเล่นเกมด้วยกันได้นะครับเสียงชัดนะครับเสียงไม่มีการ delay แน่นอนครับผมระหว่างเล่นเกมครับผมเราสามารถโพสต์หาตี้เล่นเกมประจำด้วยปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับหา buddy เล่นเกมง่ายๆและฟรีด้วยนะครับในแอปนี้นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเหงาครับรออะไรครับรีบไปดาวน์โหลดเลยครับแอป Gamingo ที่ Google Play Store ครับผมชาว Free Fire รอคุณอยู่นะอย่าลืมล่ะเฮ้ยทุกคนครับผมเจอจัสตินบีเบอร์ครับจัสตินบีเบอร์ตัวจริงก็เนี่ยทุกคนเจอแคนเอสด้วยพี่ไปไอซีแม็ก <laughs> น่าจะพี่ไปตัวปลอมนะครับคือเราแบบยังไม่ได้เปิดตาแรกของวันนะครับเกมมันก็จะแบบว่าตึงมากๆนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมมาเล่นในเกมตึงให้ดูแล้วกันนะอันนี้ไม่ใช่แคนเอสนะครับไม่รู้ว่าเป็นแคนที่จริงหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าไม่ใช่แน่นอนครับผมนี่เป็นไงล่ะสอนไต่แรงปะทะกับแคนเอสครับเจอจัสตินบีเบอร์ด้วยสกายไม่การโรดอนว่ะทุกคนต้องโชว์หน่อยนะมาดิมาดิ มาดิ ฟันไปหนึ่งที เดี๋ยวเจอผมเชือดแค่นั้นแหละผมบอกเลยเอาดิมาครับผมการโดดนะครับเราไม่ควรโดดต้นเครื่องหรือว่ากลางเมืองนะครับแล้วก็เมืองเดือดๆครับเช่นวงฟงวงฟ้าอะไรแบบนี้นะครับหลีกเลี่ยงแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับห้ามโดดเด็ดขาดนะครับแนะนำว่าโดดท้ายเครื่องแล้วกันครับเพราะว่าเราเป็น skill สกายเลอร์นะครับเวลาลงไปแบบโล่งๆเนี่ยเราแบบไม่มี skill ที่จะแบบป้องกันตัวเองเหมือนโคโน่ครับอาจจะเล่นยากนิดนึงดังนั้นก็แบบต้องพึ่ง ice wall ก่อนครับถึงจะแบบว่าไปเล่นแบบโล่งๆได้นะครับประมาณนั้นเกมนี้เนี่ยผมก็จะเลือกโดดฝั่งเกาะแก้วเลยครับผมคนโดดโอ้โหวงฟ้าเยอะมากนะครับเกือบครึ่ง map นะครับเมื่อกี้คือหายกันหมดเลยนะครับตอนนี้นะครับซึ่งเกมนี้นะผมก็จะไปโดดเกาะแก้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราต้องแบบว่าดิ่งพระสุธาสักหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยดิ่งครับเดี๋ยวค่อยดิ่งครับยังไม่ถึงที่หมายของเราสักเท่าไหร่โดดเลยครับผมแบบนี้ฮะ มันต้องแบบนี้นะครับทุกคนครับเมืองเกาะแก้วแล้วก็เกาะสวรรค์นะครับสาแก้วของเราด้วยกันนะครับอุ้ยคนฆ่ากันไปเยอะแล้วนะตอนนี้นะครับหายไป2คนแล้วนะครับจริงๆอ่ะผมว่าสกายเลอร์มันก็เป็นแบบมีข้อเสียอยู่นะคือแบบมันอาจจะพึ่ง ice wall มากเกินไปสักหน่อยนะครับผมประมาณนั้นแต่ข้อดีเขาแบบเยอะครับผมเยอะมากๆก็คือเวลาเราตั้ง ice wall เนี่ยแบบเลือดเพิ่มรัวๆนะครับแล้วก็เพิ่มเยอะด้วยนะครับเวลาเราตั้ง ice wall นะครับเหมือนจะไม่มีใครลงมาฝั่งนี้กับเรานะครับแต่ฝั่งนั้นหน้าไม่แน่นะครับเราต้องระวังเด็ดขาดนะครับเผื่อมีตัวแบบมาด้านหน้าเรานะครับผมโล่งๆแบบนี้เนี่ยเราไม่ควรจะฟาร์มนะครับรีบเข้าแบบไปด้านในก่อนแล้วกันนะครับกันตุยครับผมเรียก wall 1ลูกเลยครับแล้วก็เกาะ2นะครับระหว่างที่เราฟาร์มไปเนี่ยเราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าท้ายเครื่องอ่ะคนมันยังเหลือเยอะอยู่นะครับผมคิดว่าท้ายเอ้ยกล่องเหลืองเปิดหายเลยครับเหมือนจะมีตัวครับผมกล่องเหลืองโดนเปิดแบบนี้ครับผมคิดว่าผมจะต้องไปเก็บคิวแรกให้ได้ครับผมผมว่าคิวแรกสำหรับผมน่าจะสบายอยู่ครับผมเดี๋ยวผมไปเก็บคิวแรกให้ดูครับนี่ไงครับมันมีตัวครับระหว่างฟาร์มเราก็ต้องแบบว่าระวังนะครับมาแล้วอยู่ด้านในครับผม มาแล้วครับผม หัวแตกครับผม ก็มาดิครับน้องพี่ต่อให้เปิดก่อนแค่นั้นแหละคือถ้าเราเปิดคิวแรกได้เนี่ยเราก็จะได้แบบว่าเล่นในตาร่านะครับผมถ้าแบบว่าเราไม่ชัวร์เราไม่ต้องไปเปิดนะครับผมมันก็อาจจะเสี่ยงกับเรานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพันยาก่อนแล้วกันครับผมไม่อยากพันยาเลยวะยามันแบบยังไม่ลดเท่าไหร่อ่ะทุกคน รอก่อนแล้วกันเนาะอ๋อนี่ไงเอเลนเฮอร์นะครับมาแล้วมีตัวมาหาเรานะครับเมื่อกี้คือแบบสุดจริงนะครับระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับฟาร์มจนกว่าของจะ full เลยนะครับผมถ้ามีตัวเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเราจะไหวกับเขาหรือเปล่าถ้าเราไหวเราก็สู้ครับถ้าเราไม่ไหวเราก็ถอยครับผมเล่นแบบว่าไม่ต้องประมาทนะครับผมเล่นแบบใจเย็นๆใจร่มๆไว้ก่อนนะครับทุกคนรู้สึกว่าตีตึงจะไล่ฆ่ายับเลยนะครับเกมนี้เราเจอแบบว่าคนที่แบบว่าเล่นเป็นๆเยอะนะครับไม่ใช่ตีตึงนะต้องเรียกว่าคนที่แบบว่าเขาเดินเกมเป็นนะครับเยอะมากๆนะครับในเกมนี้นะครับอาจจะเป็นภัยคุกคามสำหรับเรานิดนึงครับทุกคน UMP จริงๆปืนมันก็ดีอยู่นะครับผมถ้าใครไม่มั่นใจ UMP ก็ไปหยิบ MP0 ได้นะครับแต่ต้องเป็นแบบว่า skin แรงๆนะครับเช่น skin คอปบ้าหรือว่า skin สีม่วงอะไรแบบนี้นะอุ้ยผมเจอ M4 ว่ะมาครับต้องการ M4 พอดีครับเก็บยาสัก7กล่องกำลังพอดีครับจริงๆ8กล่องก็ดีนะผมว่าเอาวงไปเลยครับผมไม่ใช่เอาวงดิ อัพก่อนนะครับวงเหมือนจะมาแล้วนะครับเกมนี้เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนก็ได้ครับค่อยเข้าวงทีหลังตอนนี้ผมยังแบบไม่ได้แลก ice wall เลยนะครับอันนี้เรากดใน rank ระดับ3ดาวนะครับทุกคนบอกเลยว่าชิลแน่นอนอุ้ย M4 ถ้าเพื่อนๆเจอปืนนับเวลก็หยิบได้เลยนะครับ M4 อะไรแบบนี้มันแรงครับอุ้ย PC80 AC80 มาครับผมมา AC80 ดีกว่า ถ้าเพื่อนๆแบบว่าเล่นปืน AC80 เป็นก็หยิบก็ได้ครับผม แต่ถ้าแบบว่าชอบปืนแบบยิงรัวๆเนี่ยแนะนำเลยครับ M4 M4 VSS อะไรแบบนี้นะครับ ดีเหมือนกันนะครับผม หรือถ้าแบบเน้นเจาะเกราะก็อาจจะเป็นสกาแล้วก็ AK นะครับผมสองปืนนี้เลยเย้พี่ไปซีแม็กไร้ค่าแล้วว่ะทุกคนสุดจริงไม่เปล่าครับพี่ไปต้องอ่อนค่อยพวกผมหน่อยนะครับแต่ละเกมเนี่ยผมเก็บกระสุนแบบ AR คือแบบเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าจะเก็บมาเยอะทำไมนะไอวอลเราน่าจะได้3โลครับเกมนี้เป็นใจอยู่นะไอวอลรู้สึกว่าจะมานะครับสำหรับเรานะครับไปครับเดี๋ยวเราไปแลกไอวอลกันก่อนครับผมระหว่างแลกของเราก็แลกไอวอลนะครับแล้วก็โดนครับมีเหรียญเท่าไหร่ก็แลกให้หมดเลยนะครับโดนนะอย่าไปเสียดายนะครับผมทิ้งกระสุนแลกโดนหน่อยละกัน AC80 เป็นปืนที่แบบว่าไม่ต้องพึ่งกระสุนเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปืนมันแรงนะครับ AC80 เนาะเก็บสักประมาณ100ก็พอแล้วครับกระสุนอ่ะ100กว่า3แม็ก4แม็กอะไรแบบนี้ก็พอแล้วนะครับผมหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จนะครับฟาร์มฟูแล้วก็เข้าวงเลยครับเดินเกมได้เลยครับไม่ต้องกลัวผมตอนนี้เนี่ยวงอยู่โพชินกนะครับมีตัวยิงหลังเราครับผม1ตัวครับเหมือนจะวิ่งมาเลยครับผมน่าจะเป็นตัวเป็นด้วยนะครับเขายิงเราอยู่ครับ เราต้องจูข้างยิงครับ เปิดหัวครับ โอ้โหไม่ตายว่ะเราต้องพันยาสู้นะครับเมื่อกี้ผมว่าจะรากขึ้นหัวครับแต่รากไม่โดน เสียดายว่ะถ้านอกหมอกแบบนี้เราจะต้องแบบยอมเสียวอลหนึ่งอันครับเพื่อไปเล่นบนสะพานให้ได้ครับทุกคนครับ เราต้องตั้งไว้ก่อนครับผม รอจังหวะเขาวิ่งครับ ยิงไม่ทันว่ะ ยิงไม่ทันว่ะถ้าผมมาอีกบอกเลยว่าตายนะน้องอ่ะเขาวิ่งเลยครับจังหวะนี้เราก็ถอยเลยครับผมเราไปดักในวงเอาดีกว่าครับอย่ามาเล่นนอกหมอกเลยครับเพราะว่าถ้าเราแบบมาเล่นนอกหมอกเนี่ยทั้งเราจะเสียยาเสียไอวอลเสียกระสุนนะครับเพิ่มอีกนะครับไปเล่นในวงดีกว่าระหว่างวิ่งเข้าวงเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเผื่อมีตัวดักนะครับบนป้อมนะฮะอะไรแบบนี้เนี่ยเรามาเล่นในแต่ละเมืองเราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าเอ้ยศัตรูจะดักเราหรือเปล่านะครับเราก็พยายามแบบว่าตรวจดูนะครับหรือถ้ามีโดรนแบบผมเนี่ยก็เปิดได้นะครับแต่ผมไม่เปิดนะครับผมจะเก็บไว้เล่นท้ายเกมนั่นเองนะครับเอาจังหวะที่แบบว่ามันจำเป็นที่เราจะต้องใช้จริงๆนะครับผมจังหวะไหนที่แบบไม่จำเป็นก็ save ไว้ก่อนครับด้านหลังเขาจะวิ่งว่ะเย้แค่พี่ไปไอซีมุกว่ะเอาจริงว่ะโคตรตึงโคตรก๊อตนะครับพี่ไปบนมือถือปะเนี่ย <laughs> ระหว่างเดินเข้าป้อมก็ต้องระวังนะครับเผื่อแบบว่ามีสหายอยู่บนป้อมนะครับจ้องจะเล่นคุณอยู่เราก็ต้องแบบว่า save ไว้ก่อนแล้วกันชึบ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 ตอนนี้คนเหลือ15คนเลยครับเราอาจจะต้องแบบไปล่าคิวแล้วแหละผมว่าเราจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วเลยครับคิวก็คือต้องมาครับผมเพราะว่าตี้เป็นเขาออกไล่ล่าครับคือแบบสังเกตเลยนะครับเวลาคนเล่นเป็นเนี่ยเขาจะไล่ฆ่าเลยนะครับในแรง3ดาวนะครับเวลาสังเกตว่าคนไหนเล่นเก่งเล่นโหดเนี่ยครับดูง่ายๆครับการแต่งตัวครับเห็นไหม ด้านหน้าผมมีตัวหนึ่งครับผม ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าที่แบบว่ามี skin ปืนขึ้นฟูๆใช่เลยครับผมตัวตึงนะครับตัวตึงและดึงทรงครับผมโอ้โหพี่ไปสีแม็กเราเยอะแล้วว่ะมีตัวด้านหน้าแล้วครับเดี๋ยวผมจะไล่ฆ่าโชว์ครับผมมีรถ1คันครับผมไม่แน่ว่าคนนี้จะมาเก็บรถครับผม มันจะอยู่บนหัวผมหรือเปล่าอะ เราต้องระวังไว้ก่อนแล้วกันครับบนหัวผมจริงด้วยครับ ออกมาแล้วครับ เปิดไอ้วอลไปครับ มีรถขี่รถมาครับ รอให้เขาโดนชนดีกว่าทุกคน เปิดไปครับ ไม่ตายวะ เราต้องรอจังหวะครับผม โหก็อันตรายอยู่เนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเอาขึ้นไปบ้านฟาร์มเลยครับสงสัยจะต้องปล่อยครับผมเพราะว่าสู้ต่อไปเราอาจจะเสียแทนไว้ตอนนี้ มีตัวไปเก็บ airdrop ครับเมื่อกี้เกมนี้ถ้าเราไม่ได้ kill เราก็เน้นแบบว่าเอาอันดับก็ได้นะครับทุกคนครับเอาชัวร์ไว้ก่อนก็ได้เราถ้าไม่ได้ kill ครับรอเก็บท้าย kill ก็ได้แบบว่าท้ายวงนะครับผมรอท้ายวงเก็บก็ได้เว้ยเดี๋ยวเปิดโดรนก่อนแล้วกันครับวงบีบโพชิโนะครับอันนี้เราแบบเข้าในวงได้คือแบบสบายเลยครับผมไอ้ว่าผมเหลือแค่4ลูกเองนะโอ้โหได้บ้านด้านหน้าครับเหมือนจะใส่กันครับตรงนั้นครับ แบบนี้เราแบบไปแจมกับเขาดีกว่าครับ เขาน่าจะไม่รู้ครับว่าเรามาแจมครับแต่เขารู้แล้วครับว่าผมยิงอยู่ โอ้โหแล้วเปิดผมรัวๆเลยครับตัวนี้สุดจริงครับผมน่าจะเป็นสกาด้วยครับตัวที่แบบว่าไล่ฆ่ารัวๆครับ มีตัวขี่รถเข้าหลังครับ ไม่ล็อกหัวว่ะนิดเดียวนะครับ เราต้องรอครับเราต้องรอครับเราใจเย็นไว้ก่อนเราเอาชัวร์ไว้ก่อนตอนนี้นะครับเล่นแรงเกมแรกของวัน ตอนนี้คือแบบเราเก็บคิวแบบช่วงต้นเกมไม่ได้เยอะเว้ยทุกคนมันก็จะเป็นข้อเสียเปรียบของเรานั่นเองครับท้ายวงเราก็จะมาแบบเจอแต่คนตึงๆเลยคนแบบเล่นเป็นๆเลยนะครับเราจะแบบไม่เจอผู้เล่นใหม่เลยนะครับถ้าเจอเนี่ยก็อาจจะเจอน้อยครับส่วนน้อยมากๆส่วนมากเนี่ยเป็นผู้เล่นแบบระดับตึงเลยระดับ heroic เลยนะครับเรารอยิงดีกว่า เราต้องหาจุดเหลี่ยมเล่นครับผม ว่าเขาจะมาหาเราหรือเปล่า โอ้โหแม่งเล่นแรงว่ะตัวเนี้ย สุดจริงครับผมผมขาดเม็ดเดียวนะเมื่อกี้น่ะยิงไป100แล้วนะครับโอ้โหพี่ไปซีแม็กไล่ฆ่ารัวๆเลยว่ะ แต่ก็สุดอยู่นะผมว่าก็ไม่ธรรมดานะ หัวแตกมาดิ บอกแล้วว่ารอลากหัวเอ้า พี่ไปซีแม็กตัวปลอมผมแตก จริงๆเขาฆ่าเยอะอยู่นะครับถึงจะเป็นตัวปลอมก็ตามนะครับด้านบนตรงนั้นครับว่าไงครับอยู่ตรงรถมีตัวครับแล้วเหมือนจะขึ้นไปชนครับผม เดี๋ยวเรารอดีกว่าครับทุกคนครับแล้วชนกันเลยครับชนแล้วใครจับครับไม่รู้ครับเหมือนจะมีตัวขึ้นมาหาเราครับตอนนี้ครับเราต้องเปิดการสั่นนะครับทุกคนครับเราจะได้รู้ว่ามีศัตรูมาหาเรานะครับ เข้าใจมือทุกคนเวลาเล่นนะครับต้อง safe ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมลงก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ของไม่มีนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ อยากไปเก็บกล่องเหลืองมากเลยวะ ศพนี้มีอะไรแบบวะไม่มีครับผมสงสัยผมจะต้องขึ้นไปก่อนครับแล้วเหมือนจะมีตัวครับผม ยิงด้านข้างเราอยู่ครับตอนนี้มีโดนแค่หนึ่งอันครับผมเดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะทุกคนเนาะ โอเคครับยังไม่มีตัวมาเก็บของครับผม พอดีเราต้องการของนะเพื่อนนะโทษทีแล้วกันพันยาให้พร้อมทุกอย่างให้พร้อมแล้วก็พร้อมลุยครับผม โรนินครับที่ยิงเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเราต้องจอดรถให้ระเบิดครับผม ถ้าคนเล่นไม่ชาแบบนี้ต้องจอดรถนะครับถ้าเจอแบบรถจอดนิ่งๆนะครับผม อันนี้ผมไม่ใส่เก็บเสียงนะครับผมเพราะว่าถ้าใส่เก็บเสียงเนี่ยปืน AC80 มันจะเบาใช่ปะเดี๋ยวเราเล่นแบบปกติดีกว่าแล้วกันมันจะมีตัวด้านบนครับผม โอ้โหแล้วระเบิดยัดกันด้านหน้าครับ แล้วเหมือนจะยิงกันเลยครับเดี๋ยวอุ้มเมอร์ไปแจมดีกว่ามะ อุ้มเมอร์ขอแจมด้านข้างดีกว่ามะ เอาเลยครับผม ปล่อยโดนเลยครับผม เกือบตายว่ะทุกคนสงสัยจะต้องยอมเสี่ยงออกแล้วครับผม เพราะว่าถ้าแลกตรงนี้ไม่คุ้มแน่นอนครับผม เราต้องถอยเข้าด้านในก่อนครับมาเล่นฝั่งนี้เอาครับผมเหมือนจะมีตัวเข้าหลังเราครับนี่ไงครับด้านบนจริงด้วยครับ ด้านข้างก็มีครับผม โอ้โหเยอะจังวะ เราต้องอยู่ตรงนี้ก่อนเหรอวะเนี่ย เมื่อกี้มีตัวด้านหลังผมด้วยนะ ผมได้ยินเสียงนะครับ อยากจะเปลี่ยนไปเล่นซองควงจังเลยนะครับเพราะว่าปืนลูดเนี่ยมันแพ้ระยะซองควงนะครับผมโอเคไหนๆผมก็ปล่อยโดนไปแล้วครับเดี๋ยวถือระเบิดไว้ก่อนแล้วกันเราต้องรอศัตรูโดดอย่างเดียวครับผมตอนนี้ครับ บ้านด้านหน้าเราครับ สงสัยผมจะต้องแบบไปอยู่ในบ้านฟาร์มแล้วแหละครับทุกคนครับเดี๋ยวรีบวิ่งก่อนครับจังหวะเผื่อไม่ต้องไปเปิดเขานะครับเราเข้าวงก่อนครับค่อยเปิดครับอ่ะเปิดเลย เปิดเลยครับแบบนี้ เรียบร้อยแตกหนึ่งครับผม แล้วก็ค่อยขึ้นไปเล่นในบ้านฟาร์มพอครับเอาละค่ากันนะครับตรงนี้อย่างนี้มันต้องแจมครับผมด้านหน้าเรามีครับผมเปิดไปครับ เราต้องเข้าด้านข้างก่อนว่ะทุกคนไปครับจูเข้าก่อนครับ มีตัวด้านหน้าผมครับเปิดไปครับเอาหัวครับ เอาหัวครับ หัวแตกครับ เหลือตัวเดียวแล้วครับด้านหน้าครับ อย่างนี้เราต้องแบบว่าเก็บที่พันยาก่อนครับผมซุปเปอร์ยามาให้พร้อมครับ ด้านหน้าเรามาครับผมแต่ผมไม่มีโดรนนี่นะสิประเด็นน่าจะอยู่ในบ้านไม้หรือเปล่าครับวันนี้ไม่แน่ใจครับผมนี่แหละครับถ้าเราเสียโดรนในช่วงต้นเกมเราก็จะแบบไม่รู้ตำแหน่งของศัตรูตอนท้ายครับถ้าเราเหลือรอดมาถ้าพยายามเปิดก็แบบเหลือไว้ก่อนนิดนึงละกันนะครับผมระหว่างรอครับรอสกายเลอร์ให้แบบว่าอัพเสร็จด้วยพอดีนั่นแหละน่าจะเหลือแค่ตัวตึงแล้วนะครับผมคิดว่าถ้าเขาไม่อยู่ในบ้านไม้น่าจะอยู่ฝั่งบ้านโรงพยาบาลนั่นแหละมันจะอยู่ในบ้านโรงพยาบาลนะครับเห็นอะไรแวบๆและตรงมุมขอบหน้าต่าง เหมือนจะมีเหลี่ยมล้นมานะครับเมื่อกี้เรารอเลยครับเรารอเลยครับรอจังหวะเขาวิ่งก่อนก็ได้ครับถ้าวงยังไม่บีบเรานะเผื่อเขาแบบไม่มีไอ้วอลนะครับ ถ้าบ้านโรงพยาบาลไม่ออกมาก็น่าจะบ้านไม้เลยครับผม วงก็บีบเราแล้วครับตอนนี้ เล่นเราแล้วครับผมอูระเบิดแฟลชด้วยครับโรนิน เรียบร้อยครับ มาดิ ชนะไปครับตรงนี้โอ้โหเกือบตาย เมื่อกี้คือแบบนิ่งสู้เสือไว้ทุกคนชนะจนได้ครับผม เกือบไปแล้วเกมนี้นะครับมาดูซิว่าจะบวกเท่าไหร่นะครับเกมแรกของวันนะครับเกมตึงนะครับตอนท้ายเนี่ยแบบโอ้โหเหลือแต่คนตึงๆครับ บวกไปเท่าไหร่ครับ59แต้มครับทุกคนจะ60แต้มขาดแค่อีกนิดนึงก็ไม่ให้ผมครับ GM ให้ผมก็ได้แค่แต้มเดียวนะครับเอาเลยครับเกมนี้จบที่1นะครับได้ kill มาทั้งหมด5 kill นะครับเราต้องใจนิ่งสู้เสือนะครับสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับการเล่นของเราคือฟาร์มให้ full นะครับหลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้วก็ มาเดินเกมนะครับเดินเกมแบบว่าร่าคิวนะครับแต่ต้องร่าคิวแบบใจเย็นนะครับห้ามใจลอยนะครับและตอนเข้าวงเนี่ยก็ต้องระวังศัตรูด้วยนะครับส่วนข้อต่อไปในการตั้งค่าคือจะต้องเปิดการสั่นนะครับผมแล้วก็เปิดเสียงเนี่ยแยกซ้ายขวาให้ดีเราจะต้องฟังให้ออกนะครับว่าศัตรูเนี่ยจะมาฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับหรือว่าในการเล่นของเราเนี่ยต้องตั้ง ice wall วึบวับแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะสกายเลอร์ถือว่าเป็น combo ที่ดีนะสำหรับผมนะครับเพราะว่าเวลาเราตั้ง ice wall เนี่ยมันเลือดเพิ่มนะครับเวลาโดนศัตรูเปิดเนี่ยถามว่าเพิ่มเยอะไหมแต่มันก็แบบช่วยแบบเพิ่มระยะให้กับเราด้วยกันระยะในการสู้ สมมุติว่าเลือดเราเนี่ยขาดอีกแค่ประมาณ 20% ศัตรูยิงเราเราจะตายแล้วเราตั้งแบบ ice wall ปุ๊บนะครับเลือดเราเพิ่มจากสกายเลอร์เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถกลับมาเล่นได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชื่นชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กับเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าได้สาระยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย